อยู่แล้วตัวเองก็ชิมบ่อยนี่ บ้า yes ในที่สุดก็จำได้ อะไรของเขานะ โชคดีของน้องแต่โชคร้ายของแฟนน้องเนาะ ฮัลโหลตัวเองทำอะไรอยู่ ฮัลโหลก็คิดถึงตัวเองอยู่อะสิ อุ๊ยปากหวานเหมือนเดิมเลยนะ หวานอยู่แล้วตัวเองก็ชิมบ่อยนี่ บ้า เขาก็หวานแค่กับตัวเองนี่แหละ ว่าแต่ตัวเองโทรมามีอะไรหรอ คือเขาจะถามว่า วันนี้วันอะไรตัวเองจำได้ไหม จำได้สิวันนี้เป็นวันที่กินข้าวด้วยกันครั้งแรก จำได้หรือเปล่า เรากินข้าวครั้งแรกที่ไหน ก็ร้านสแปนไง แล้วเรากินข้าวกับอะไรเป็นครั้งแรก กินกะเพราหมูกรอบของโปรดตัวเองเลยจำได้อยู่แล้ว Amazing อ่ะแล้วของที่ให้ตัวเองครั้งแรกคืออะไร จำได้สิ ที่เป็นตุ๊กตากดอัดเสียงได้ไง ตัวซื้อให้เขาน่ารักมากเลย แล้วที่ตัวเองให้เขาล่าสุดจำได้ไหม อ๋อ ทองอะเหรอ ใช่อันนั้นอะจำได้ไหม อ๋อจำได้สิทำไมทำหายเหรอ เปล่าๆค่ะ แค่ถามว่าทองอะจำได้ไหม อ๋อจำได้สิ ตัวเองแน่ใจนะ แน่ใจสิ อะไรของตัวเองมีอะไรเหรอ อ๋อเปล่าค่ะแค่ตัวเองจำได้เขาก็สบายใจแล้ว ตัวเองตัวเองแค่นี้ก่อนนะ เขาไปทำธุระก่อนบ๊ายบายจ้าจ้าบ๊ายบายจ้า yes ในที่สุดก็จำได้ อะไรของเขานะ พี่คะจำเลยค่ะสองหมื่น น้องแน่ใจนะว่าแฟนให้จำได้ แน่ใจสิคะแฟนหนูบอกจำได้ ทุกอย่างที่เป็นของเขา อ่ะสองหมื่น หนูโชคดีที่สุดเลยนะคะ โชคดีของน้องแต่โชคร้ายของแฟนน้องเนาะ หนูขอตัวก่อนนะคะ